สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพลอยงามตาได้มาบริษัทมาเบิกสินค้าดีบูนเพื่อจัดส่งให้กับคุณลูกค้านะคะ อันนี้ก็คือสำนักงานใหญ่มีนบุรีค่ะ บริเวณนะคะ จอดรถกว้างขวางนะคะ เส้นถนนมีนบุรีค่ะนะคะ นี่นี่คือบริษัทสำนักงานใหญ่ค่ะ ดีเน็ตเวิร์ดเวอร์ไวค่ะ นี่นะคะอ่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปเบิกสินค้าข้างในค่ะ เราต้องมาเบิกบิลที่นี่ก่อน เราถึงจะลงไปรับสินค้าอยู่ชั้นล่างนะคะ นี่นะคะ ภายในบริษัทค่ะ เบิกบิลอยู่ตรงนี้ค่ะ และลงไปข้างล่างเลยค่ะ นี่นะคะ ชั้นล่างที่พลอยงามตาลงมาเบิกสินค้านะคะ จะเบิกด้านล่างตรงนี้ค่ะ มารับสินค้าตรงนี้นะคะ หลังจากที่เราอาออกบิลอยู่ชั้นบนค่ะ เราต้องมารับสินค้าอยู่ตรงนี้นะคะอ่านี่นะคะดีบูนชนิดผงและแคปซูลที่งามตาเตรียมจะส่งให้กับคุณลูกค้าวันนี้ค่ะ หากท่านใดนะคะที่มีอาการปวดข้อปวดเข่าปวดหลังกระดูกทับเส้นประสาท ปวดร้าวลงขาชา ปวดสะโพกนะคะ ปัญหาเรื่องไขข้อกระดูกค่ะอาอยากได้ดีบูนไปดูแลฟื้นฟูกระดูกข้อเข่า หรือปวดหลังปวดเอวนะคะ ติดต่อตามเบอร์ที่โชว์ด้านล่างนี้เลยค่ะ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ แปด สี่ เจ็ด สาม แปด ค่ะ ซื้อสั่งซื้อกับตัวแทนที่มีรหัส เอส เอ็ม ได้ของแท้แน่นอนนะคะ รหัส เอส เอ็ม ของงามตา ห้าหกเจ็ดห้า ค่ะ ขอบคุณที่ไว้วางใจสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ดีบูนจากงาพลอยงามตา ส่งเร็วถึงไวเก็บเงินปลายทางนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะช่วยเรื่องปวดข้อปวดเข่ากระดูกทับเส้นประสาทปวดร้าวลงขาชา หากท่านใดที่มีอาการดังกล่าว ติดต่อสั่งซื้อตามเบอร์ที่โชว์ด้านล่างนี้เลยค่ะ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ แปด สี่ เจ็ด สาม แปด งามตาบริการด้วยใจค่ะอ่านี่นะคะผลิตภัณฑ์ดีบูนที่เราพร้อมจะส่งแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถึงดีบูนคิดถึงงามตาค่ะ สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ดีบูนกับงามตา ได้ของแท้แน่นอนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย